ขึ้นไปทำอะไรบอกพ่อสิ ขึ้นไปทำอะไร แล้วก็ลงไม่ได้แล้วก็มาอื้อๆเนี่ยนะ ลงมา พ่อไม่ช่วยเอาลงมาเองเขาเนี่ย ขึ้นไปได้ก็ต้องลงมาให้ได้ ตรงนั้นไม่ได้มีหรอกจิ้งจกน่ะ ได้ยินไหมเนี่ยลงมา ลงมา ไม่ต้องมาเถียง มาลงไม่ได้ ก็หนูขึ้นไปได้หนูก็ต้องลงมาให้ได้สิลูก ลงมา มันใช่ที่ไหมเนี่ยฮะ มันใช่ที่ของแมวไหม ไอตัวอะไรลูก ตัวอะไรบอกพ่อที่มันคือตัวอะไรลูก อ๋อจิ้งจกเหรอลูกเหรอ ให้พ่อเอาให้ไหม เอ้าเอ้าหนูจะเอายังไง เอ้า เอ้า เอ้า